7 อาวุธโบราณสุดอันตรายที่เคยเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ อันดับที่ 7 ซาริซาและฟาลังของกรีก หอกยาว 6 เมตรที่ใช้ร่วมกับการจัดทัพของฟาลัง สร้างกำแพงหอกที่ยากจะเจาะทะลุ อันดับที่ 6 ปืนใหญ่บาซิลิก้าของออตโตมัน ปืนใหญ่ยักษ์ที่ยิงกระสุนหนักกว่าครึ่งตัน ทำลายกำแพงเมืองคอนสแตนติโนเปิลได้ อันดับที่ 5 คอวัสของโรมัน สะพานที่ใช้เกี่ยวเรือศัตรู เปลี่ยนการรบทางทะเลให้เป็นการรบประชิดตัว อันดับที่ 4 กรงเล็บแห่งอาร์คิมิดิส แขนกลขนาดยักษ์ที่ยกเรือรบโรมันขึ้นจากน้ำแล้วเหวี่ยงทำลาย อันดับที่ 3 รังสีมรณะของอาร์คิมิดิส แต่สิ่งนี้อาจจะเป็นตำนานก็ได้ เป็นการรวมแสงอาทิตย์ด้วยโล่ทองสำริดทำให้เรือศัตรูลุกไหม้ อันดับที่ 2 รถศึกติดใบมีดของเปอร์เซีย รถศึกที่ติดตั้งใบมีดด้านข้าง พุ่งเข้าใส่ทหารราบด้วยความเร็วสูง อันดับที่ 1 ดินปืนจากจีน ที่เป็นการค้นพบโดยบังเอิญของนักเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนรูปแบบสงครามไปตลอดกาล แล้วคุณคิดว่าอาวุธไหนโหดที่สุดใน